Is My Own Life Channel นะครับสำหรับใครที่เปิดเข้าคลิปหรือเข้าช่องต่างๆ แล้วเจอปัญหานี้นะครับ เนื้อหานี้อาจไม่เหมาะดำเนินการต่อไปไหมนะครับ เราก็กดดำเนินการต่อไปได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาพูดคุยกันนะครับ พอดีมีคนฝากถามกันมานะบอกว่าเวลาเข้าช่องของเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะสายฟาดว่างั้นนะฮะจะพบเป็นหน้าต่างขึ้นมานะครับ ที่เขียนอธิบายไว้ว่า เนื้อหานี้อาจไม่เหมาะสำหรับผู้ใช้บางราย คุณต้องดำเนินการต่อไหมนะครับ เป็นคำถามนะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีคำว่ากลับนะครับ แล้วก็กับคำว่าดำเนินการต่อนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกดำเนินการต่อนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเจอกันเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่าในคลิปวิดีโอที่เราจะเข้าไปดูนะครับ ในช่องนั้นนะครับ ถูกจำกัดอายุไว้นะครับอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้น วิดีโอนี้มีการจำกัดอายุนะครับ ผู้ชมต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจึงจะดูวิดีโอนี้ได้คำอธิบายนะครับ ด้านในของคลิปนะของคลิปวิดีโอของเจ้าของของช่องนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นตัว S สีแดงนะครับ มันก็จะบอกว่าไม่มีสิทธิ์วิดีโอนี้ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับ อย่างที่เห็นในรูปนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคำว่าข้อจำกัดตรงนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าจำกัดอายุผู้ชมนะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปจี้ เราก็จะเห็นว่าจำกัดอายุผู้ชมตั้งค่าโดย YouTube วิดีโอนี้มีการจำกัดอายุผู้ชม จะต้องลงชื่อเข้าใช้และต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจึงจะดูวิดีโอดังกล่าวได้นะครับคำอธิบายเขาบอกไว้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปดูคำว่าตรวจสอบตรงนี้นะครับ ก็จะเจอข้อมูลนะครับ ดูกันตรงนี้นะครับ ขยายอีกนิดได้ไหมนี่นะครับ ในหน้านี้เขาก็จะบอกว่าตรวจสอบปัญหานะครับ มาเริ่มกันเลย ตรวจสอบเนื้อหา ตรวจสอบขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เนื้อหาของคุณอาจมีปัญหานะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่าเราพบปัญหาในวิดีโอของคุณ แม้ว่าวิดีโอจะไม่ได้ละเมิดหลักเกณฑ์ แต่เนื้อหาอาจไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เราจึงได้จำกัดอายุผู้ชมในวิดีโอดังกล่าว เพื่อความปลอดภัยของชุมชน ใน 2 ขั้นตอนถัดไป เราจะขอให้คุณตรวจสอบเนื้อหาและนโยบาย หากต้องการอุทธรณ์เราก็ยินดีตรวจสอบเนื้อหาของคุณอีกครั้ง ผลกระทบที่มีต่อเนื้อหาของคุณ ระดับช่องนะครับเขาบอกว่าไม่ได้รับผลกระทบ นี่ไม่ใช่ประกาศเตือนช่องของคุณจึงไม่ได้รับผลกระทบนะครับ ระดับการแชร์นะครับก็เป็นสาธารณะอยู่นะครับ แต่ว่าจำกัดอายุนะครับก็คืออายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ผู้ชมจะต้องลงชื่อเข้าใช้และต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป จึงจะดูวิดีโอนี้ได้ ในการสร้างรายได้นะครับเขาก็จะบอกว่าเป็นตัว S สีเหลืองนะครับจำกัดนะครับวิดีโอนี้อาจสร้างรายได้จากโฆษณาแบบจำกัดหรือไม่ได้เลยนะครับ เรามาคลิกเริ่มตรวจสอบกันตรงนี้นะครับ แล้วเขาจะบอกว่าอย่างไรนะครับ มาดูด้านล่างกันเลยนะครับ policy ใช่ไหมนะฮะหลักเกณฑ์ของชุมชน สิ่งที่ควรพิจารณา ทีมของเราได้ตรวจสอบเนื้อหาของคุณแล้ว และพบว่าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ เราจะจำกัดอายุผู้ชมในกรณีที่พิจารณาแล้วพบว่าเนื้อหาไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมที่มีอายุน้อยซึ่งหมายความว่าเนื้อหาดังกล่าวจะไม่ปรากฏแก่ผู้ใช้ที่ออกจากระบบ ผู้ใช้ที่อายุต่ำกว่า 18 ปี หรือผู้ใช้ที่เปิดโหมดจำกัด รวมถึงจะไม่มีสิทธิ์แสดงโฆษณาด้วยนะครับอ่านนโยบายนะครับก็ไม่ต้องไปอ่านนะฮะก็รู้กันอยู่นะครับกดถัดไปเขาจะบอกว่าอย่างไร เขาบอกว่าคุณต้องการอุทธรณ์และให้เราตรวจสอบอีกครั้งไหม ขอบคุณที่ตรวจสอบเนื้อหาและอ่านนโยบายที่คุณต้องการ คุณต้องการทำอะไรอันที่1นะครับฉันไม่ต้องการอุทธรณ์อันที่2ฉันต้องการอุทธรณ์ฉันคิดว่าการจำกัดอายุผู้ชมในเนื้อหานี้เป็นเรื่องไม่เหมาะสมก็ว่ากันไปนะครับ ติ๊กเข้าไปนะครับแล้วเราก็กดส่งนะครับ ถ้าเราจะทำนะ ถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่ต้องกดนะฮะครับก็นี่นะครับก็เป็นวิดีโอที่ถูกจำกัดโดย YouTube นะครับ เพราะว่ามีเนื้อหาที่ต้องจำกัดอายุผู้ชมนะครับในการพูดคุยกันนั่นเองนะครับสำหรับสายฟาดขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ